ทำเล็บด้วยงบประหยัดประหยัดหลินไปสั่งมาจากใน Shopee เพียงอันละสิบแปดบาทเท่านั้นก็คือได้หลายเล็บมากเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าไปสั่งอันไหนแบบไหนมาบ้างเนาะก็ติดออกมาแล้วมันก็คือมันก็สวยนะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะหลินก็จะมา review เล็บนะคะ review การทำเล็บด้วยเงินที่ใช้เพียงหลักสิบเท่านั้นซื้อมาจาก Shopee สิบแปดบาทเท่านั้นนะคะสำหรับเล็บมือในวันนี้ วันนี้นะคะสภาพผมไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะไม่ได้หวีแต่ว่าสภาพเล็บคือแบบปังมากแม่ก็คือติดอยู่แค่ข้างเดียวนะคะอีกข้างหนึ่งไม่ได้ติดจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนที่ชอบไว้เล็บยาวอะไรนะคะแล้วก็ไม่ได้ชอบทำเล็บนั่นนี่เพราะว่าเป็นคนที่ขี้รำคาญซุ่มซ่ามแต่วันนี้ทำไมถึงลุกขึ้นมาทำเล็บนะคะมาติดเล็บปลอมแบบนี้เพราะว่าวันนี้เป็นการติดเล็บทำงานนะจ๊ะติดเล็บทำงานแล้วก็เลยอยากจะมา review ให้ฟังด้วยเนาะเผื่อใครที่มีความอยากเล็บยาวเล็บสวยติดเล็บออกงานนั่นนี่ก็เลยเอามา review ซะเลย นี่ก็คือเล็บที่หลินติดไปแล้วนะคะที่รัก เขามีมาให้กี่เล็บอ่ะ
หกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สองสี่หกแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบ สิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก
ยี่สิบ ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีมาให้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เล็บนะคะ รวมเล็บที่หลินติดไปแล้วเนาะ อันนี้คือกาวที่เขาแถมมาให้นะคะ ลักษณะมันเหมือนกาวร้อนหรือกาวตาช้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบติดอยู่ดีมากเขาน่าจะแบบมีให้เจาะตรงนี้ไหม
จริงๆ
แต่ว่าก็หมุนตรงตูดเปิดได้เหมือนกัน เออ ไปนะคะ หลินจะเทกาวติดที่เล็บ ค่อยๆเทนะคะ แล้วก็ติดลงไปเลย โอ้ย ไปเลย โอ้ย กดไว้แบบนี้นะคะ นี่ ที่ติดก็คือง่ายมาก เขาจะมีขนาดเล็บให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกขนาดเล็บที่มันรู้สึกว่าพอดีกับแต่ละเล็บของเรานะคะ ก็รู้สึกแน่นดีอยู่นะ ก็น่าจะแน่นพอที่หลินจะทำงานของหลินให้เสร็จลุล่วงนะจ๊ะ เออ เล็บยาว ติดเล็บเองเป็นนางแบบมือให้ตัวเอง แล้วก็เป็นตากล้องเองด้วยจ้า